มีแค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ
สวัสดีครับวันนี้ก็ อ่ะทำงานเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องปวชสองนะครับ ก็ทำป้ายนะครับของ Graduation นะครับ แสดงความยินดีกับ พี่ปวชสามเนาะ อันนี้ก็ เตรียมพร้อมนะครับ โอ้ไอสนน สนน สนนครับ สนน เวลาเวลามันโดนกล้องมันเด้งขึ้นอยู่นะอาจารย์ เด้งเด้งขึ้นใช้ได้เลยนะ ครับ นี่คือป้ายที่ นะครับ ออกแบบนะครับ โดยมิสเตอร์นนท์เนาะ ก็วันนี้ก็เกือบทั้งวันนะครับ ในการจัดซื้อของนะครับ นะครับ มีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะในการทำนะครับ แต่ก็เกินงบนะครับ อันนี้เป็นโครงป้ายเนาะ อันนี้เป็นโครงโครงป้ายของ Graduation นะครับ รุ่นพี่ปวชสาม ปีการศึกษานี้นะครับ อันนี้คือต้นแบบนะครับ จริงๆเราอยากได้คอนเซปต์รูปประมาณนี้นะครับ อันนี้ได้น้องปวชหนึ่งนะครับ ขยันมากเลยเนาะ สวัสดีครับ เออ ต้องอย่างนี้ เด็กเรียนช่างนะ มือหนึ่งมัสนนนะครับ อันนี้ปีหน้าก็จะเป็นรุ่นพี่ปวชสองแล้วนะครับ นะ นะครับ อุปกรณ์ดูนะครับ จัดซื้อมาห้าหกร้อยเนาะ เกือบพันนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ แทบจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับ อืม เอาเซนนก็เร่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ในเรื่องของ โครงป้ายเนาะทำแบบใหญ่อลังการมากเลยครับ สูงอาจารย์สูงสองเมตรเลยเหรอ
เอามีดิ
โอ้ย
เอาตามไม้เลยครับ
อาจารย์เอ้ย
บอกผมยังไงผมก็
สูง สูงเกิน ป้ายขวางนะอาจารย์ไม่ใช่ป้ายยาว ทำสยุงฝูงเฟี้ยวเลยนะครับ ความสูงของป้ายก็สองเมตรยี่นะครับอาจารย์จัดซัดเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เนาะเขาเรียกอะไรไหม
ทำใจ
นะครับก็จะใช้ยิงมุมนะ ฉากเนาะเพื่อทำให้มันเกิดความแข็งแรงนะตอนนี้น้องปวช ปวชหนึ่งนะก็จะถูกเนาะลมแล้ว นะครับ ลูกโป่งนะครับ วันนี้ดูว่ามันจะแข็งแรงจะใช้ได้ไหม ทุกอย่างยี่สิบแต่ว่า แต่ว่าเหมือนไม่ได้อะไรเลยนะครับ จริงๆใจจริงอยากอยาก คอนเซปต์นะครับ ก็จะเอากะว่าจะเอาขนมนะครับ อ่านั่นเนาะ อ่าได้ได้ได้หนูพี่ไม่ต้องเอาตึงมากนะแต่หูอ่ะมันจะคิดว่ามันน่าจะออกออกได้อีกนะก่อนก่อนเราจะสูบอ่ะเราดึงหูยืดก่อนแล้วค่อยไอ้นั่นอ่า เราเอาออกมาแล้วก็ดึงก่อนอ่าดึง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 จับออกมาดึงดึงรอรอไว้แล้วก็ค่อยสูบทีเดียวครับ อ่าลองสูบให้ดูลองดึงดึงแล้วลองสูบให้ดูอันนึงไปเดี๋ยวจะตัดจบคลิปนี้นะครับอ่ะสูบกันอันนึงอ่ะ อันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นรูปเนาะ รูปตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับ จริงๆเราวางคอนเซ็ปต์ไว้เยอะนะครับเนื่องจากงบประมาณมีจำนวนจำกัดเนาะไปป้ายก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ จะได้ลักษณะนี้ช่วยหน่อย อ่าตัดจบครับจะทำรูปอย่างนี้นะครับแล้วก็มีลูกโป่งอีกเยอะแยะนะครับเพื่อเอาไว้แต่งซุ้มเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับ ครับ